นี่คือรายการสนุกสนานกับอ่างห้วยค้อนะครับ เป็นสารคดีที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมา หรือวิถีชีวิตหรือกิจกรรมต่างๆ ในอ่างห้วยค้อนะครับ ก็จะมีพิธีกรดำเนินรายการเป็นผมวศวิศบ้านกอยครับผมทีเด็ด ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ เราให้มาชมอินเสิร์ตข้างในเลยนะครับ ตามมาเลยครับ
ประวัติความเป็นมา คณะกรรมการพิจารณาจัดแหล่งน้ำแช่ฟอกปอในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ประชุมตกลง ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เมื่อปลายปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เห็นว่าเขตท้องที่ในอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม กันดารน้ำมากกว่าอำเภออื่น ๆ ของจังหวัดนี้ คณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าลำห้วยค้อมีทำเลเหมาะที่จะสร้างแอ่งน้ำได้ โครงการชลประทานภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงบรรลุเข้าแผนพัฒนาตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า ปี นับตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาที่มาที่ไปหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาฟังรายละเอียดกิจกรรมกันเลยครับ ฟิว
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่พัทยานาเชือกหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ บรรจุน้ำได้ราวราวสามสิบเอ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับสำหรับสันเขื่อนนะครับ ก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ในเวลาเช้าตรู่และตอนเย็นนะครับ ก็จะมีผู้คนมาออกกำลังกายนะครับ และถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ในตอนนี้นะครับ คือมันร้อนครับ ครับ
ครับพัทยานาเชือกสองครับ ตั้งอยู่บริเวณบ้านเห็ดไข่ตำบลเขาไร่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ ส่วนตรงโน้นก็จะมีฟาร์มวัวฟาร์มควายของชาวไร่ชาวนาครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีกิจกรรม มาจัดกีฬาอบตหรือกีฬาต้านยาเสพติดนั่นนะครับ นี่ก็มีพันไม้หลายชนิด มากเลยนะครับ ทางโน้นก็เป็นเรือของชาวประมงครับ ดูไว้นะครับ มาดูเรือกันเลยนะครับพี่น้อง เดินตามผมมาครับ
สักนิด
ส่วนนี้ครับเป็นเรือของชาวประมงของบ้าน แต่ละบ้านที่เขามาเก็บปูเก็บปลาครับ ดูนั่นสิครับอะไรครับ มาชมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่า คุณเป็นชาวประมง โอ้นี่ครับเป็นบ้านไกลครับ ดูไว้ครับ ทางโน้นก็จะเป็นอ่าง เป็น บรรยากาศของวิวของนาเชือกครับ ทางโน้นก็เป็นของ บ้านเหล่ากว้างครับ ฝั่งโน้นก็เป็นเกาะโนนขาครับ คำคมครับ ต้นไม้ที่ไร้ใบก็เหมือนหัวใจที่ไร้ความรู้สึกครับ
บ้านหนองแสงเป็นอ่างเก็บน้ำคันดินที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ และมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มีปลาบู่เป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับการมาเที่ยว และ อ่างเก็บน้ำของเรา มี พื้นที่ขนาดใหญ่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาไร่ จึง แบ่งออกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับสองสถานที่มีชื่อว่า พัทยานาเชือกหนึ่งและพัทยานาเชือกสองครับ พัทยานาเชือกหนึ่ง และพัทยานาเชือกสองในวันหยุด จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ และ พัทยานาเชือกหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ และพัทยานาเชือกสองจะถัดไปจากพัทยานาเชือกหนึ่งอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ และในช่วงเช้า และตอนเย็น จะมีผู้คนมาวิ่งที่มาวิ่งออกกำลังกายบนคูอ่างครับ และ มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ในอ่างมีปลาบู่ในใจหนูมีพี่หรือยังครับ